ฉีดผลแรกก็ยังมีอยู่เอามาฉีดครั้งที่สองดูไปดูมาประมาณสัก4 วัน 5 วันก็มาดูก็มันถอดยอดมาก็ไม่มีครับไม่มีเลย
หลังจากฉีดครั้งที่2มาจนถึงวันนี้กี่วันนะ
น่าจะเดือนกว่านะ
อยู่ที่ไหนอะไรนะพี่
น่าจะเดือนกว่า แมกมาเยี่ยมผมใช้กับทุเรียนได้ผลดีจริงๆ
เพลี้ยไฟไม่มีไรแดงไม่มีไอ้เพลี้ยจักจั่นไม่กินใบเรานะคนงานมาตัดลงมาเนี่ยมันจะอยู่ใต้ท้องใบไปหมดเลยนี่มันไม่มีอ่ะและมันไม่มีโรคอะไรเนี่ยในใบทุเรียนแล้วเนี่ย
พี่ดื้อยังไงถึงเอาไอ้ตัวแมกมามาใช้เนี่ย
ก็ดูใน YouTube นั่นแหละ
จาก YouTube
ดูใน YouTube ก็ลองเสี่ยงดูว่าเห็นมันหนอนมันตายคาในใบไม้เขามันถ่าจะดีเว้ยขวดเนื้อ 4,000 ลิตรก็ถูกต้องแล้ว
อุ้ยแต่ว่าฉีดหลายรอบเพิ่งหมดไปแค่3 ขวด
ก็ฉันนึกว่า 5-6 ขวดแล้วนั่นน่ะ
ประหยัดจนลืมตัวแล้วนี่
แล้วพวกหนอนพวกอะไรมันก็ตายเราเห็นตายติดใบ เพลี้ยด้วยตอนดำตามซับก้าน
สนใจก็ลองซื้อไปใช้ดูครั้งแรกก็อาจจะมองไม่ออกอะหลังจากที่ใบเราไม่ดีใบเราโดนเพลี้ยทำลายหรือว่าหนอนทำลายอะไรเงี้ยแต่ครั้งสองอะเราก็สังเกตก็น่าจะรู้แล้วเห็นปุ๋ยลาวาเขาก็ช่วยสะสมอาหารทางยอดได้ด้วยนะช่วยแตกยอดได้ด้วย
มีไงบ้างครับ
ก็แมลงมันก็หายไปนะหายไปส่วนหนึ่ง มันก็ยังมีบ้างหลงๆที่อาจลูกน้องอาจจะฉีด ไม่ค่อยถึงไม่ทั่วถึงมันก็มีบ้างแต่ยังนี้ว่ามันก็ยังหาย
ที่ดูที่ยอดทุเรียนหรือว่าใบทุเรียนเนี่ยสังเกตว่าตอนนี้ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีตัวไม่ค่อยมีตัว
ครับผม
ดูได้เลยนะใบอ่อนๆยังไม่มีตัวเลยแต่ ทำไมนี่เนี่ยแมลงก็ไม่เห็นลงไปพวกเพลี้ยไฟอะไรพวกนี้ก็ไม่มี
ครับผม
แมกมาเยี่ยม
ก็ดีจ้ะ
ดีนี่คือ
ตายเลยจ้ะ
ว่าตาย
จ้ะ ลาที่เราเกาะดูเราเอามาบีบดูที่ฉีดยาทั่วไปนะครับบีบดูแล้วมันไม่ตายเลือดมันแดงเราเอาไปฉีดดูมันเป็นฝุ่นอันนี้ที่ใช้แมกมาเนี่ย
เป็นฝุ่น
จากฝุ่นมันตายเลยอ่ะ ถ้ามันไม่ตายนะเลือดตรงนี้มันจะแดงๆจ้ะนี่มันตายคือมันเป็นฝุ่นไปแล้วตายเลย
ครับตายติดลูกเลยเนาะ
ตายติดลูกเลยใบนี้ถ้าเราฉีดโดนก็ตายติดใบเลย
ปกติถ้ามันดำนี่มันจะดำทั้งลูกเลยใช่ไหม
จ้ะดำทั้งลูกทั้งใบดำทั้งต้น
เหรอเป็นยังไงถึงได้สั่งมาตั้ง3 รอบแล้ว
เอาก็มันใจดีอ่ะแฟนก็ไปเปิดเจอเขาก็เลยลองโทรดูให้มาใช้
เหรอ
รู้สึกว่าเอ๊ะเที่ยวแรกมาดูว่ามันก็จางๆพอเราใช้เที่ยวสองอ้าวดูมันดีขึ้น
เหรอ
เอามันดีมันตายอ่ะตามวงตามใบตามลูกมันตายเรามาลูบดูอ่ะมันก็ไม่มีตัวอยู่แล้วล่ะ
แค่2 รอบเอง
จ้ะ2 รอบรอบที่สั่งมายังเลยว่าจะฉีดก็ยัง
ตายครับหนอนพอเราฉีดตอนเย็นตอนเช้ามาดูหนอนเนี่ยจะตายคาใบเลย
โอ้ครับผม
ตายคาใบ
ปกติก่อนที่จะใช้สารจับใบเนี่ยฉีดหนอนแล้วหนอน
ไม่ตายครับฉีดแต่ยาฆ่าหนอนอย่างเดียวไม่มีสารตัวนี้มาเพิ่มเข้ามา
เห็นฝักใหญ่ๆอย่างนี้ก็คือใช้2ตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช้สองตัวนี้ครับ
คือไม่มีหนอนรบกวนแล้วก็ฝักก็เต็มด้วย
ฝักเต็ม
ให้กี่เดือน
ประมาณ2 เดือนครับ
จริงใส่50 ซีซี 50 ซีซีต่อถัง200 ลิตรอะหนอนตายติดใบตอนนี้เราใช้แมกมาอยู่ประทับใจประทับใจเพราะว่าเจอตัวนี้แล้วใบมะม่วงเราใช้แล้วมันก็เงานะใบใหญ่เขียวเข้ม